รักซ่อนเร้นเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้นะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันซิทุกๆสถานการณ์ ทุกๆความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่ได้เปิดเผยนะคะ ซ่อนเร้นกันอยู่เรามาดูหน่อยว่าเขามีอะไรนะคะ อยากจะบอกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะ อุ๊ปส์ โอ้เขาบอกว่าเขาต้องการความปลอดภัย เขาต้องการความมั่นคงปลอดภัย แสดงว่าสถานการณ์รักซ่อนเร้นนี้มันทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ แล้วเขาบอกว่า เขาไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจาก ความทรงจำในอดีตบางอย่างได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขามีคนรักเก่าคาราคาซังอยู่ไหม หรือว่าเป็นความทรงจำกับคุณเนาะที่เขายังไม่สามารถลืมได้ เนี่ย แล้วเขาต้องการความ เขาต้องการความแบบ เขาเรียกอะไรนะ ความปลอดภัย แล้วก็เขาต้องการการโอบกอดจากคุณอะดูเขาดูโหยหาแฮะ เอาว่าเขาดูโหยหาคุณนะ ก็ต้องการที่จะเห็นอะไรที่มันโรแมนติกด้วย แล้วก็ในทิศทางที่จับต้องได้ด้วยนะ แบบความโรแมนติก การที่แบบเราจะไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน การที่เราจะมีโมเมนต์อะไรโรแมนติกร่วมกันที่มันเห็นเป็นรูปธรรมนอกจากคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขา <laughs> ความสวยความหล่อของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลของคุณ แสดงว่าเขาโหยหาการดูแลจากคุณนะคะรักซ่อนเร้น ในวันนี้พลังงาน แล้วเขากลัวด้วย กลัวว่าความรักมันจะหายไปกับอากาศ ดูโหยหานะคะ ดูมีความโหยหา ดูมีความแบบ กลัวจะสูญเสียคุณไป แล้วก็เขารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มสักนิดนึงซิว่า โอ้แล้วตอนนี้นะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไปกับคุณเนี่ย รักซ่อนเร้นนะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไปกับคุณนะ มี Nine of Swords นะคะ ดูเครียด ดูเสียอกเสียใจเนาะ Six of Cups นะคะ คิดถึงคุณมากๆด้วย Queen of Wands ไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Justice ชาวตุลนะคะ Queen of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใต้สำรับ Three of Cups นะคะ เขาคิดที่จะทำยังไงต่อไปกับคุณ เอาว่าเขารอเวลาที่จะได้กลับมาหากันนะ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมาในเชิงเพื่อน การกลับมาในของ Friend Zone นะคะ หรือว่าเป็นการกลับมารักกันอย่างจริงจังมั่นคงอีกครั้งหนึ่งอะ่ะ ดูมีอาการรอที่จะได้กลับมานะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการคืออยากได้รับความสนใจนะ อยากได้รับความสนใจ คือเขายังรู้สึกคิดถึงแล้วก็มีแรงดึงดูดกับคุณ นะคะ แล้วคุณอาจจะไปเป็นความรู้สึกที่มั่นคงอะไรบางอย่างให้เขาอะ่ะ มันเลยทำให้เขารู้สึก รอนะ รอที่จะได้กลับมาหากัน รอที่จะได้กลับมามั่นคงกัน รอที่จะได้รับความสนใจจากคุณ แล้วอย่างนี้ตัวเขาเองเนี่ยอยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากเปิดเผยความรู้สึก อยากเปิดเผยความสัมพันธ์ อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเปิดเผยได้หรือเปล่านะ The Emperor นะคะ ชาวเมษ Knight of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ Two of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน Ace of Swords นะคะ ใต้สำรับ The Empress นะคะไพ่พฤษภนะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ The Emperor กับ The Empress นะคะ ดูอยากนะ ดูอยาก Ace of Swords เนี่ย คืออยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์เนี้ยแต่ มันต้องสงวนท่าทีหรือมันจะต้องมั่นคงสักอย่างหนึ่งอะนะ แล้วจากพลังงานถามว่าเขาอยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ดูทรงอยากมั่นคงอยากจริงจังกับคุณเนี่ยแหละ แต่เขายังไม่แน่ใจอ่ะมันรอ คือการที่ความสัมพันธ์นี้จะได้เปิดเผยสู่สาธารณะได้มันมีการรออะไรบางอย่าง รอการเงินมั่นคงนะคะ รอผู้ใหญ่อนุมัติอนุญาตนะคะ หรือรอความจริงจังที่มันจะเป็นไปได้จริง ๆนะคะ รอการเป็นแฟนกันจริงจังจะได้เปิดเผยความสัมพันธ์ได้ก็ได้ไง เพราะฉะนั้นคำตอบเอามาเขาอยากนะคะ อยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์อยากจะเปิดเผยความรู้สึกหรืออะไร แต่เพียงแต่มันต้องสงวนท่าทีไว้เพราะไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่จะโอเคไหม หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยดูแล้วจะต้องมีความทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจน ต้องจริงจังกันซะก่อนก็ได้ไง เป็นเจ้านายกับลูกน้องหรือเปล่า มันถึงเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ หรือว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว ติดผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันจะต้องทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องต้องเคลียร์ต้องจริงจังไหมอะไรเงี้ย เขาอยากเป็นแฟนคุณไหมอะดูทรงอยากเปิดเผยความสัมพันธ์แล้วเขาอยากที่จะเป็นแฟนคุณไหมคะรักซ่อนเร้นเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม Three of Pentacles Page of Pentacles ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ Page of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาอยากเป็นแฟนคุณไหม Six of Pentacles ใต้สำรับนะ อยากเป็นแฟนคุณไหมเหรอ อยากเหมือนกับอยากลองเริ่มต้นใช้คำนี้ก่อนนะ อยากเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้กันแบบจริงจัง อยากเริ่มต้นอะอยากเริ่มต้นทำให้มันจริงจัง ที่จะได้เรียนรู้ที่จะได้ศึกษากันนะคะ แล้วก็ใต้สำรับ Six of Pentacles แปลว่าอะไร อยากให้มีการดูแลกันนะคะ มีการดูแลกันไปกันมา เพราะฉะนั้นคำว่าแฟนอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าต้องเป็นแฟนกันเลยซะทีเดียว แต่การเปิดเผยความสัมพันธ์หรือสถานะที่จะจริงจังเป็นไปได้จริงก็คือโอเคก็อยากอยู่นะคะ แสดงว่าเขาต้องการการเรียนรู้การตั้งหลักการที่จะมาเริ่มต้นกันอย่างจริงจังก่อนนะอ่ะดูทิศทางแนวโน้มนะคะ แล้วอย่างนี้ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะโอ้ลืมให้ดูไพ่ Seven of Cups นะคะThe Empress นะคะ ชาวพฤษภนะคะ King of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Ace of Swords Three of Pentacles นะคะ ใต้สำรับ Page of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทิศทางแนวโน้มก็จะคุยคุยกันไปออกมาพวกคุณจะมีการเรียนรู้กันแบบคุยคุยอ่ะ ก็แค่คุยคุยกัน เป็นคนในที่ทำงานเป็นคนในที่เรียน มีการปฏิสัมพันธ์กันแน่ๆนะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้มีการพยายามคุยเคลียร์หาความชัดเจน หาข้อยุติอะไรบางอย่างด้วยก็ได้ เพราะว่ามีพลังงานในเชิงเป็นคนที่ดีต่อใจเป็นคนพิเศษของกันและกันมีแรงดึงดูดต่อกันนะเพียงแต่มันยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกหรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทิศทางแนวโน้มก็เลยโอเค จะมีการปฏิสัมพันธ์จะมีการ คุยคุยกันไปนะคะแต่ว่าความรู้สึกของเขาที่ยังเปิดเป็นข้อความให้ดูเขา ไม่มั่นคง ไม่สบายใจดูมีความโหยหาเนาะกลัวว่าความรักนี่มันจะหายไปอยากได้การดูแลเอาใจใส่จากคุณด้วยนะคะ เอาล่ะใครสนใจผลิตภัณฑ์สายมูของออมเนาะตอนนี้นะคะก็จะมีโอ้หลายอย่างเอาโปรโมทนี้แล้วกันเห็นชัดดีนะแก้วจักรวาลนะแก้วจักรวาล แล้วก็หินอสุไลต์มาลาไคต์นะคะ หินเขาเรียกว่าหินที่เอาไว้ใช้เชื่อมโยงกับสัญชาตญาณนะคะ เซนส์สัมผัสจิตวิญญาณลึกๆของเรานะคะ เสริมตาสามนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ ดึงดูดซับรับออเดอร์นะคะ แล้วก็โชคลาภฟลุกๆสำหรับหินอสุไลต์มาลาไคต์นะคะ แล้วก็ตัวแก้วจักรวาลก็ช่วยให้สมาธินะเกิดสมาธิมากขึ้น เมื่อจ้องมองก็จะรู้สึกเหมือนกับเราจะนิ่งขึ้น และเหมือนถูกดึงดูด และอันเนี้ยเราเอามาปลุกเสกแล้วนะคะ ก็คือมีอาจารย์ปลุกเสกให้โดยใช้พลังงานจากพระพรหมนะคะในการมาปลุกเสกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งเซตเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ เหตุสมปรารถนา คนที่ทำ manifestation สายพลังงานจักรวาล คนที่ชอบทำสมาธิ นะคนที่อยากมีเซนส์สัมผัสนะคะ อยากจะมีโชคลาภฟลุกๆกับเขาบ้างอะไรเงี้ยเนาะนะคะ แล้วก็ คนที่เขาเรียกว่ามาสายชอบอธิษฐานจิตอะนะเพราะฉะนั้นเซตเนี้ยอาจจะเหมาะกับคนที่แบบชอบทำ manifest ชอบนั่งสมาธิชอบอธิษฐานจิตขอพรนะจะเหมาะมากๆนะนี่ก็ลงพลังงานปลุกเสกแล้วนะคะ ถ้าเอาทั้งเซตเลยนะ 444 นะคะ 444 นี่จะส่งฟรีนะหรือว่าถ้าเกิดจะเอาแต่แก้วจักรวาลเอาไว้ไปกำนั่งสมาธิ หรือว่าไปหาสร้อยใส่เองก็ได้เช่นกันก็จะ 199 นะคะ ส่งฟรีเช่นกันเนาะเฉพาะสร้อยไม่มีขายนะคะมีแต่เป็นเซตแล้วก็ไม่งั้นแก้วจักรวาล แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ใครสนใจก็ลองแอดไลน์นะคะ เพื่อที่จะสอบถามได้เลยนะ รู้สึกจะเหลือแค่ 3 เส้น 4 เส้นสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะ แต่ว่าตัวแก้วจักรวาลก็ยังเหลืออีกหลายลูกนะคะ สอบถามได้ปลุกเสกแล้วพลังงานสายขาว 100%แน่นอนนะยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตาม ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณนะสำหรับ YouTube ที่ดูกันนะก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี บ๊ายบาย